นิยายเสียง นิยายเรื่องสั้น ไร่รักของก้องฟ้า อินทิราเข้าบ้านมาด้วยความกังวลใจ สีหน้าเครียดสุดๆ แต่พอเจอคุณประสงค์ คุณพ่อของหญิงสาว ก็ปรับสีหน้าให้เป็นปกติ แม่ดีขึ้นมาก พ่อไม่ต้องคิดมากนะคะ คุณประสงค์ก็ยังไม่สบายใจอยู่ดี แล้วอินมีเงินไหมลูก อินทิราไม่กล้าสบตาคุณพ่อ อินจะหามาให้ได้ค่ะ สินธุล่ะคะพ่อ กลับมาบ้านบ้างไหม สินธุเป็นน้องชายที่มักจะออกจากบ้านไปนานเป็นเดือน หรือไม่ก็หลายอาทิตย์ คุณประสงค์ส่ายหน้า สีหน้าเครียดจัดเมื่อพูดถึงสินธุ เอาจริงนะ น้องน่าจะคิดติดต่อมาบ้างนะคะ นี่อะไร ไม่มีเลย อินทิราโมโหน้องชายนิดๆ พี่ครับ ผมกลับมาแล้ว คุณประสงค์และอินทิราหันไปทางเสียงที่หน้าประตูบ้านพร้อมกัน ตกใจหมดเลยนายสินเนี่ย อินทิราดีใจที่น้องมา หายไปไหนนานมาก เนี่ยรู้ไหมคุณแม่ป่วย สินธุนิ่งฟัง ผมเพิ่งรู้ก็พี่บอกฮะ สินธุเดินเข้าไปในบ้าน แม่ละฮะ แม่ไม่ได้อยู่ที่นี่ ไปอยู่ที่โรงพยาบาล สินธุหันมามองพี่สาวแววตาเศร้า นานแล้วเหรอฮะ ก็นานนะ เป็นอาทิตย์แล้ว ผมอยากไปหาแม่นะฮะ ไปหาแม่ก่อนสิ ทำไมไม่ได้หรอสิน งานผมก็สำคัญนะฮะ เดี๋ยวได้เงินมา ผมจะไว้ให้เป็นค่ารักษานะฮะพี่อิน นายมีเงินเหรอ มีฮะ งั้นผมโอนให้พี่ตอนนี้เลย สินธุพูดแล้วก็หยิบโทรศัพท์ออกมากดโอนให้พี่สาว ให้พี่เยอะจัง ไม่เท่าไหร่นะพี่อิน ผมยังมีอีกนะ แต่เท่านี้ก็น่าจะพอค่ารักษาแม่ ผมฝากพี่อินดูแลพ่อกับแม่ด้วยฮะ ผมรีบไป เดี๋ยวบอกพี่มาก่อนได้เงินมาจากที่ไหน มันมากเกินไปนะ คือผม สินธุถอนหายใจแล้วหันมาบอกแบบไม่เต็มใจ ผมได้งานใหม่ และผมขยัน เจ้านายก็ใจดี ขึ้นเงินเดือนให้ผม แถมให้พิเศษอีก ก็แค่นั้น อินทิราเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งกับคำพูดของสินธุ หญิงสาวจ้องมองหน้าน้องชายเหมือนจะหาความจริง สินธุหลบสายตาของอินทิรา แล้วมองไปที่คุณประสงค์ ซึ่งก็กำลังมองดูลูกชายอยู่ พี่อินกับพ่ออย่ามองผมแบบนี้สิ ผมดีใจนะที่กลับมาบ้าน แต่ผมเศร้าที่พี่อินกับพ่อเหมือนไม่เชื่อผม คุณประสงค์เห็นอารมณ์ของลูกทั้งสองกำลังจะหงุดหงิด ดีแล้วล่ะที่สินกลับมาบ้าน แต่ถ้ามีปัญหาหรือมีอะไรที่ไม่สบายใจ ลูกปรึกษาพ่อกับพี่อินได้ สินธุหันมามองคุณพ่อและพี่สาวของเขาสายตาปลื้มปริ่ม พ่อกับพี่อินเก็บเงินนี้ไว้รักษาแม่นะฮะ และผมจะรีบหามาโอนให้อีกนะฮะ สินธุเดินออกไปทันทีที่พูดจบ อินทิราเรียกน้อง สินธุเดี๋ยวก่อนสิ ไม่ทันแล้ว อินทิราโกรธตัวเองที่ไม่มีเงิน โกรธสินธุที่ไม่พูดความจริง ในขณะที่อินทิราตามสินธุออกมาหน้าบ้าน หญิงสาวรู้สึกแปลกๆที่เห็นรถจอดอยู่ และมีคนอยู่บริเวณนั้นหลายคน สัญชาตญาณบอกเธอว่าไม่ธรรมดาแน่ อินทิราหันหลังจะเดินเข้าบ้าน แต่ต้องตกใจเมื่อมีผู้ชายท่าทางกวนๆกำลังมองหญิงสาว สายตาดุของเขาสะกดให้เธอนิ่งได้ สินธุอยู่ที่ไหน อะไรกันเนี่ย ตอนนี้อินทิรากำลังกลัว ถามถึงน้องฉัน น้องฉันไปทำอะไร แล้วคุณล่ะเป็นใคร มาที่บ้านฉันทำไม นี่เองที่ทำให้อินทิรานึกถึงเงินของสินธุขึ้นมาทันที และก่อนที่จะคิดอะไรต่อไปได้นั้น ชายหนุ่มคนนี้เดินมาดึงข้อศอกของเธอ รั้งเธอเข้าใกล้ แล้วพูดเสียงดังใส่ เงินของผม สินธุเอาไป อินทิราทำหน้างง อย่างนี้นี่เอง สินธุแสบจริงน้องเรา ตอนนี้น้องไม่ได้อยู่ที่นี่ แล้วฉันก็ไม่รู้ด้วยว่าน้องได้เงินมายังไงนะคุณ ชายหนุ่มปล่อยมือจากหญิงสาว ในตอนนี้เอง เขาเพิ่งสังเกตเห็นว่าเธอตัวเล็กมาก เธอสูงแค่อกเขา ทำให้เขาต้องก้มมองเธออีกครั้ง และสัมผัสได้ว่าตัวเธอกำลังสั่น สินธุต้องกลับมาบ้านแน่ อินทิราตกใจที่ชายหนุ่มพูดถูก น้องของฉันไม่ได้มาที่นี่จริงๆนะ คิดว่าจะเชื่อหรือไง ฮะ ไม่เชื่อก็ตามใจคุณปะ เงินนั่นน่ะ มากนะคุณ ฉันไม่รู้อะไรทั้งนั้น เงินจะมากจะน้อยยังไง เขาเพิ่ง เกือบไปแล้วสิอินทิรา บอกมา เขาเพิ่งอะไร เสียงของชายหนุ่มดังทำให้อินทิราสะดุ้งรีบตอบ น้องฉันเพิ่งออกไป ฉันก็วิ่งตามนะ แต่ไม่ทัน อินทิรายืนนิ่งมองสบตาชายหนุ่ม เหมือนไม่กลัวเขาเลยสักนิด คุณก้องครับ เท่าที่ดูไม่น่าจะอยู่ในบ้านนะครับ ลูกน้องรายงาน ก้องฟ้าพยักหน้า นอกจากที่นี่สินธุมีที่ให้ไปอีกไหมคุณพี่สาว ฉันไม่รู้น้องฉันไม่ค่อยจะอยู่บ้านเราคุยกันน้อยมากคุณเชื่อฉันสิ ก้องฟ้ายืนมองอินทิราชายหนุ่มกำลังตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรให้หญิงสาวบอกความจริงทั้งหมด แล้วนายกฤษลูกน้องของก้องฟ้าก็พูดขึ้น คุณก้องครับผมมีวิธี ไม่ต้อง ก้องฟ้าหันมาดึงมืออินทิราให้เดินตาม ไม่ไปฉันไม่ไปกับคุณนะคุณจะพาฉันไปไหนเนี่ย ก้องฟ้าพาอินทิราออกมานอกบ้านจะไปที่รถ ฉันบอกแล้วไงฉันไม่รู้ทำไมคุณไม่เชื่อฉันนะ เอาล่ะคุณพี่สาวเงียบก่อนจะได้ไหมตอนนี้คุณจะต้องไปกับผมและเข้าใจผมเพราะอะไรรู้ไหม ถ้าสินธุอยากเจอคุณก็จะตามมาหาคุณเอง ก้องฟ้ามีสีหน้าเครียดอย่างเห็นได้ชัดชายหนุ่มไม่อยากให้เรื่องเป็นแบบนี้แต่เขาโกรธที่เห็นสายตาของเธอมองเขานั้นดวงตาทรงพลังของเธอไม่ได้รู้สึกกลัวเขาเลยแม้แต่น้อย อินทิราไม่รู้ว่าต่อจากนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้นจะเป็นอย่างไรก็ช่างหญิงสาวจะปกป้องน้องชายให้ได้ ฉับพลันที่ก้องฟ้าคุยกับลูกน้องแล้วหันมาถามอินทิรา ที่บ้านมีใครอีกไหมคุณ อินทิราตกใจแรงมากนึกเป็นห่วงคุณพ่อทันที ไม่มีฉันอยู่คนเดียว แต่ดูเหมือนก้องฟ้าจะไม่สนใจสิ่งที่อินทิราพูดชายหนุ่มหันไปสั่งลูกน้อง ถ้ามีใครอยู่ในบ้านให้พาไปขึ้นรถด้วย ส่วนอินทิราก้องฟ้าจับแขนของหญิงสาวไว้แน่น งั้นไปกันทั้งหมดนี้เลย ไปไหนคุณจะพาเราไปที่ไหน เช้าของวันนี้น่าจะเป็นเพราะแปลกสถานที่ทำให้อินทิราสะดุ้งตื่นและยิ่งตกใจที่มีเด็กผู้หญิงกำลังนั่งมองเธออยู่ก่อนที่เธอจะมองไปรอบห้อง ที่นี่ที่ไหน ไร่กาแฟก้องฟ้าค่ะ แล้วฉันมาอยู่ที่ห้องนี้ได้ไง คุณก้องฟ้าพามาค่ะ แล้วคุณพ่อของฉันล่ะ คุณคนนั้นสบายดีค่ะ คุณก้องฟ้าสั่งให้ดูแลอย่างดีค่ะ ขอบใจนะ แล้วคุณ เรียกฉันอินได้ แล้วคุณอินจะลงไปกินข้าวหรือว่าที่นี่ข้างบนนี้คะ ฉันจะลงไปนะฉันจะไปหาคุณอะไรนั่นฉันอยากจะถามเขาเขาพาฉันกับคุณพ่อมาที่นี่ทำไม เช้าแบบนี้คุณก้องฟ้าไปในไร่แล้วค่ะ งั้นพาฉันไปหาคุณพ่อนะ ค่ะคุณอิน ก่อนที่อินทิราจะออกจากห้อง น้องจ๊ะคุณคนนั้นให้น้องเฝ้าฉันเหรอ ใช่ค่ะคุณก้องฟ้าสั่งไว้ค่ะ อ๋อส่วนนายกฤษก็เฝ้าคุณพ่อสินะ เมื่ออินทิราเดินมาถึงบ้านไม้หลังเล็ก และเห็นคุณพ่อนั่งที่โต๊ะนอกบ้าน พ่อคะ อินทิราวิ่งเข้าไปหาคุณพ่อของหญิงสาวทันที อินไม่เป็นอะไรใช่ไหม ค่ะพ่อ อินสบายดีค่ะ ตอนนี้พ่อชักจะเป็นห่วงแม่ของอินมาก เป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้เลย อินก็เป็นห่วงแม่มากเหมือนกันค่ะ งั้นอินจะไปพูดกับเขาให้รู้เรื่องนะคะ แล้วอินทิราก็หันไปบอกนายกฤษที่ยืนอยู่ข้างคุณพ่อ นายกฤษช่วยพาฉันไปหาคุณแม่ที่โรงพยาบาลจะได้ไหม ผมตัดสินใจไม่ได้ ต้องแล้วแต่คุณก้องฟ้าจะสั่งครับ ก็ได้ ถ้างั้นฉันจะไปหาเขาที่ไร่ ไปขอให้เขาอนุญาต อย่าดีกว่า คุณรอที่นี่ดีแล้วครับ หรือว่าคุณจะลองถ้าไม่เชื่อ อินทิราหันมามองหน้าคุณพ่อ คิดหนักในคำท้าทายของนายกฤษ อินทิราจำเป็นต้องรออยู่กับคุณพ่อ จนกระทั่งเวลาเย็นที่ก้องฟ้าจะกลับบ้าน หญิงสาวเป็นห่วงทั้งคุณแม่ที่โรงพยาบาล และห่วงคุณพ่อที่อยู่กับใครก็ไม่รู้จัก ก้องฟ้า ทำไมเขาต้องทำแบบนี้กับเธอ ก้องฟ้า คุณมีอะไรที่ทำให้ฉันเข้าใจได้ยาก หญิงสาวก็บอกตัวเองไม่ได้ว่ารู้สึกอย่างไร แล้วเด็กผู้หญิงที่ดูแลอินทิราอยู่นั้น ได้กระซิบบอกเมื่อเห็นรถหลายคันมาจอดหน้าบ้าน ดีล่ะ อินทิราบอกกับตัวเอง เธอจะต้องพูดกับเขา และถ้าต้องอ้อนวอนก็จะทำ อินทิราเดินมาถึงพร้อมกับที่ก้องฟ้าก็ลงจากรถ ชายหนุ่มไม่สนใจหญิงสาวเดินขึ้นบ้านไป อินทิรากำลังจะพูดก็ต้องเงียบรีบวิ่งตามเขาไป คุณก้องฟ้าคะ คุณก้อง ก้องฟ้าหยุดเดินทำให้อินทิราชนหลังเต็มแรง โอ๊ย อ้าว มีอะไร ก้องฟ้าหันมาถามอินทิรา คือว่าคุณแม่ของฉันอยู่ที่โรงพยาบาล ไม่มีใครคอยดูแลท่าน ฉันจะขอ ยังไง ก้องฟ้าถามไปงั้นๆ ส่วนอินทิรารวบรวมความกล้า ฉันจะขอไปดูแลคุณแม่ค่ะ ก้องฟ้าถึงกับจ้องมอง แต่แล้วก็เดินห่างไป เดี๋ยวสิคุณ ฟังฉันก่อน คุณก้องฟ้า อินทิราเร่งก้าวเท้าตามไป ฉันแค่จะขอไปดูแลคุณแม่ แล้วก็จะรีบกลับ ฉันไม่หนีไปไหนเด็ดขาด ก็แน่อยู่แล้ว น้องของเธอเป็นหนี้ฉัน ติดหนี้ฉันไม่พอ แถมยังหนีอีก ฉันขอโทษแทนน้อง ฉันจะทำงานใช้หนี้ จะให้ฉันทำงานอะไรก็ได้นะคะ ที่พูดแน่ใจนะ ค่ะ ฉันแน่ใจว่าทำทุกอย่างได้ไม่เกี่ยงงานค่ะ ก้องฟ้าอยากจะขำ ยื่นหน้าเข้ามาใกล้ แล้วจ้องมองใบหน้าใสของอินทิรา ดูแลฉันทุกอย่างตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นได้ไหมล่ะ อะไรนะคุณก้อง ฉันต้องอยู่ใกล้คุณทั้งวันเกือบจะทั้งคืนเลยเหรอ ไม่ทำก็ได้นะ ทำค่ะ ทำได้ค่ะ อินทิรารีบพูดกลัวก้องฟ้าจะเปลี่ยนใจ แต่ถ้าคุณจะให้ฉันไปหาคุณแม่แบบไม่มีข้อแม้จะได้ไหม เธอก็จะหนีฉันไปนะสิ คุณพ่อของฉันอยู่ที่นี่ ฉันไม่ไปไหนแน่ค่ะ ใครจะเชื่อ นะคะคุณก้อง ในขณะที่อินทิรากำลังคิดหาคำพูดให้ก้องฟ้าเห็นใจอยู่นั้น ก้องฟ้าก็เดินพ้นไปแล้ว ความจริงระหว่างหญิงสาวและชายหนุ่ม ทุกคนที่นี่คงคิดไปต่างๆนานาแล้วล่ะ แต่เธอรู้ว่าไม่ได้เป็นไปอย่างที่ทุกคนในไร่คิด มีเพียงเธอและเขาเท่านั้นที่รู้ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ทั้งก่อนหน้าหรือหลังจากที่เขาพาเธอมาที่นี่ แต่อินทิราก็ว้าวุ่นใจว่าขืนอยู่ใกล้ชิดกับเขามากขึ้นกว่านี้อีกต่อไป เขาจะยังใจดีกับเธออยู่หรือเปล่า อินทิราตามมาทันก่อนที่ก้องฟ้าจะไปที่ห้อง หญิงสาวยืนกำมือแน่น ตั้งสติสูดลมหายใจเต็มที่ คุณก้องคะ ก้องฟ้าได้ยินแล้วหันมายืนกอดอก มีอะไรว่ามา ฉันตกลงจะทำงานดูแลคุณค่ะ ดีมาก อินทิราไม่มีทางเลือก เป็นข้อเสนอที่ปฏิเสธไม่ได้ ก้องฟ้าก็จี้จุดที่ต้องการด้วยวิธีที่ทำให้เธอเห็นชัดเจน ชายหนุ่มดูร้ายมากที่ใช้วิธีนี้ เขาใช้สถานการณ์ในตอนนี้บีบให้เธอต้องทำตาม อินทิราคิดว่าสินทุคงไม่รู้ว่าเธอกับคุณพ่อกำลังเผชิญกับอะไร หญิงสาวนึกโกรธน้องชายอีกแล้วสิ เริ่มงานเมื่อไหร่ไว้ฉันจะบอก ก้องฟ้าเดินไปที่ห้อง หลังจากพูดจบ อินทิรานั่งมองคุณแม่ของเธอซึ่งนอนอยู่ นึกถึงค่ารักษาแล้วทำให้เธอปวดหัวหนัก และเมื่อคุณหมอต้องการพบญาติของผู้ป่วย อินทิราและนายกฤษได้เข้าพบ คุณหมอครับ คุณก้องฟ้ายินดีให้รักษาได้เต็มที่ ไม่ต้องกังวลกับค่ารักษานะครับ เดี๋ยวค่ะ อินทิราเงยหน้ามองนายกฤษด้วยความสงสัย จัดห้องที่พิเศษที่สุดให้ด้วยนะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายแจ้งที่ผม เพื่อจะรายงานให้คุณก้องฟ้าทราบครับ อินทิราจ้องมองไปที่นายกฤษตลอดเวลาจนกระทั่งกลับมาที่รถ นายกฤษช่วยฉันเหรอ เปล่าครับ คุณก้องฟ้าต่างหากที่ช่วยคุณ อินทิราได้ฟังแล้วก็นั่งนิ่ง มองไปข้างหน้าเป็นถนนที่รถวิ่งออกนอกเมือง เมื่อรถวิ่งอย่างรวดเร็วเข้าสู่บริเวณไร่ อินทิราขอไปพบคุณพ่อของเธอก่อนที่จะไปที่บ้าน คนงานที่นั่งคุยกันเล่นกับคุณประสงค์รีบลุกทันทีที่เห็นอินทิราเดินเข้าใกล้ พ่อคะ คุณประสงค์หันมามองลูกสาว แม่สบายดีใช่ไหมอิน ค่ะพ่อ แม่ไม่เป็นอะไรมาก ปลอดภัยค่ะ คุณหมอให้พักแล้วจะให้คุณแม่กลับบ้านค่ะ งั้นก็ดี พ่อก็สบายใจ อินทิราพูดให้ทุกอย่างดูดี เพื่อที่คุณพ่อของเธอไม่ต้องคอยกังวลใจ อินทิรารับประทานอาหารเย็นกับคุณประสงค์ ตั้งแต่เด็กที่ดูแลบอกว่าทำอาหารมาส่งที่นี่ทุกวัน จากวันแรกที่มาถึงที่ไร่นี้ นายกฤษทานข้าวกับคุณประสงค์มาตลอด ส่วนอินทิราก็ถือโอกาสเลี่ยงที่ต้องกินข้าวเย็นกับก้องฟ้า วันนี้ตอนเย็นที่อินทิรากลับมาบ้านแล้ว หญิงสาวจะรีบไปที่ห้อง เพราะไม่อยากเจอชายหนุ่ม แต่ไม่เป็นอย่างที่เธอคิด เขายืนรอเธออยู่ละ ไปหาพ่อของเธออีกแล้วล่ะสิ อินทิราก็กลัวก้องฟ้าจะโกรธอยู่เหมือนกัน แต่เธอก็คิดถึงพ่อไง ฉันไม่ได้ไปไหนนะ ฉันไปหาคุณพ่อไม่ได้เหรอ มันก็ได้นะ แต่ทำไมต้องเลือกเวลาตอนเย็น ไปหาเวลาอื่นไม่ได้หรือไง ก็รู้ว่าฉันทำงานกลับมา จะมากินข้าวด้วย ฉันกินข้าวคนเดียวหลายวันแล้วนะ ก็ดีแล้วนี่คะ ไม่มีฉันขวางหูขวางตา ไม่ได้ ต่อไปนี้ฉันจะทำอะไร ไปที่ไหน เธอจะต้องอยู่ข้างฉันตลอด เข้าใจไหม คุณก้อง เกินไปนะคะ แต่ก็ได้นะ งั้นฉันจะถือว่าเป็นงาน ส่วนค่ารักษาคุณแม่ที่คุณออกให้ แล้วก็เงินที่น้องฉันเอาของคุณไป ฉันจะใช้หนี้คุณด้วยการทำงานนี้นะคะ เป็นอันว่าตกลงตามนี้ค่ะ พูดง่ายไปไหม ฉันอยากเป็นอิสระนี่คะ ก็ได้ แต่นั่นหมายความว่าเธอจะต้องอยู่ที่ไร่นี้ไปอีกนานเลย หนี้ที่มีไม่น่าจะหมดเร็วแน่ ค่ะ ฉันก็จะไปอยู่ที่บ้านไม้กับคุณพ่อ แล้วจะทำงานให้คุณทุกวัน แต่ช่วงนี้ฉันจะขอไปดูแลคุณแม่ด้วยนะคะ มากไปไหม นี่ฉันนายก้องฟ้าเจ้าของไร่ จะต้องทำตามคำขอของอินทิรา พี่สาวของคนที่เอาเงินฉันไปอย่างนั้นสินะ อินทิราคว้าข้อมือของก้องฟ้ามากุม จ้องมองหน้าดุของเขาแววตาอ้อนวอน นะคะ ก้องฟ้ารู้แล้วทำไมเขาถึงไม่อยากปล่อยเธอให้หลุดมือไป ตั้งแต่วันแรกที่เจอ ไว้ฉันจะคิดดูก่อน แล้วค่อยคุยอีกที เมื่อฉันพอใจ ก้องฟ้าออกจากห้องหลังจากเข้านอนแล้ว เขาลงมาชั้นล่าง เห็นนายกฤษยืนอยู่ เป็นไง เรียบร้อยดีครับ แต่พอให้สินธุเจ็บ ก็ดี ก้องฟ้าพูดเสียงเบา อย่าให้ออกไปไหน ให้ทำงานอยู่ในไร่เท่านั้น ครับคุณก้องฟ้า แล้วแม่ของอินทิราเป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นมากแล้วครับ ดี และพ่อของเธอล่ะเป็นไง แกเข้าใจทุกอย่างดีครับ ทำงานได้ดีนะกฤษ ก้องฟ้าพูดจบก็กลับขึ้นไปข้างบนบ้าน นายกฤษเข้าใจดีว่าคุณก้องฟ้าจะดุในบางเรื่อง แต่กับคุณอินทิราคงจะรักมาก ไม่อย่างนั้นคงไม่ยกโทษให้น้องชายของเธอแน่ แต่ก็ยกโทษให้ในแบบของเขา อินทิรานั่งเล่นอยู่ที่ระเบียงบ้าน แล้วมองจากบ้านออกไป เห็นคนทำงานอยู่ใกล้ๆบริเวณบ้าน แต่มีคนงานคนหนึ่งที่เหมือนมาก เหมือนจังเลย สินธุ จะใช่สินธุไหม ในใจก็คิดว่าน้องของเธอจะมาที่นี่ได้ยังไง แต่ขาก็ก้าวเร็วๆลงไปข้างล่าง ผ่านหน้าบ้าน นายกฤษและก้องฟ้าอยู่บนรถ หันมามองเห็นหญิงสาววิ่งออกจากบ้านไป สินธุ อินทิราวิ่งไปหยุดอยู่ตรงหน้าคนที่คิดว่าเป็นน้องของเธอ แล้วจ้องมองหน้าน้องชาย ใครทำสิน คนของคุณก้องฟ้า อินทิราหน้าซีดทันที ดีแล้วฮะพี่อิน ผมจะได้รู้สึกและคิดได้ว่าไม่ควรทำแบบนั้นอีก สินธุพูดเป็นเรื่องจริงจัง พี่อินฮะ ผมไปหาพ่อ และก็รู้ว่าแม่ดีขึ้นมาก แถมคุณก้องฟ้ายังดีกับพี่อินมากด้วยนี่ฮะ ตอนนี้ผมเข้าใจแล้ว คุณก้องฟ้าเป็นคนดีฮะ อินทิราตั้งใจฟังน้องชายพูด พี่อินกลับเข้าบ้านนะ ผมจะไปทำงานต่อฮะ อินทิรามองตามสินธุที่เดินไปอย่างว้าวุ่นใจ แล้วก็กลับเข้าบ้าน ตรงขึ้นไปที่ห้องของก้องฟ้า เพราะเห็นรถจอดอยู่ รู้ว่าเขากลับมาแล้ว พออินทิราขึ้นมาข้างบนบ้านก็เห็นเขายืนรอ ทำไมคุณก้องไม่บอกฉัน ก็แล้วทำไมต้องบอกล่ะ ก้องฟ้าคิดช่วยก็เพราะอยากช่วยก็เท่านั้น ฉันก็รู้สึกดี แต่ไม่รู้จะขอบคุณยังไงดี มีวิธีขอบคุณที่ฉันพอใจ เหรอคะ วิธีไหนคะ ก้องฟ้ามองอินทิราสายตาดุ และเธอไม่หลบสายตาจ้องมองเขาเช่นกัน ฉันจะแลกด้วยสิ่งเดียวกัน ถ้าเธอเต็มใจที่จะมอบสิ่งนั้นให้ฉัน อินทิรามองไปที่ดวงตาดุของก้องฟ้า ขณะเดียวกันก็อ่อนไหวกับสายตาคู่นี้ อยากจะถามเขาให้รู้เรื่อง แต่ก็กลัวคำตอบ คุณต้องการอะไรจากฉัน หัวใจของเธอ หัวใจของฉัน อินทิรามองเขาให้แน่ใจว่าได้ยินถูกต้องไหม ทุกคนที่นี่ในไร่ของฉัน คิดว่าเธอเป็นแฟนฉันแล้ว และฉันก็ต้องการให้เป็นอย่างที่ทุกคนคิด ฉันจะให้คุณพ่อ คุณแม่ของเธอ น้องชายของเธออยู่ที่ไร่นี้ด้วย อยู่ด้วยกันตลอดไปเหรอคะ แน่นอน ถ้าคุณก้องต้องการหัวใจของฉัน คุณก้องได้มันไปนานแล้วค่ะ อินทิราพูดเบามาก ฉันรักเธอ อินทิรา ฉันพร้อมจะดูแลเธอและครอบครัวตลอดไป ก้องฟ้าบอกอินทิราแล้วมองใบหน้าสวยใสที่ประทับใจเขาตั้งแต่วันที่ได้พบเธอวันนั้น